สวัสดีคนทางหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนาอาร์ Channel คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดยอดอีกคลิปหนึ่งครับ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วาย จี ปล่อย pre order อัลบั้ม lalisa ซึ่งเป็นของลิซ่าแบล็คพิงค์บนเว็บไซต์เป็นครั้งแรกครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee วาย จี Select หรือแม้แต่ เค ที โฟร์ ยู ใน เค ที โฟร์ ยู ครับ คือเว็บ pre order ดั้งเดิมของ K-pop ที่ได้เปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นสามารถสั่งซื้ออัลบั้มของศิลปินได้ จากทั่วทุกมุมโลก โดยอัลบั้มทั้งหมดที่ถูกสั่งซื้อจะถูกเก็บสถิติภายในเว็บไซต์ เค ที โฟร์ ยู เอาไว้ด้วย เค ที โฟร์ ยู เนี่ยนะครับพูดจริงๆ คือแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์ที่เกี่ยวกับสินค้า K-pop ที่ใหญ่ที่สุดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคำว่าวันแรกหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนั้น มันมีความสำคัญเป็นอย่างมากในการกระตุ้นอะไรได้หลาย ๆ อย่างนอกจากยอดขาย ไม่ว่าจะเป็นความกระตือรือร้นของแฟนคลับ หรือผู้ที่พบเห็นข่าวมันก็จะกลายเป็นกระแสย่อม ๆ ได้เลย ว่าอ๋อวงนั้นวงนี้เปิด pre order ครั้งแรกวันแรกได้ขนาดนั้นขนาดนี้ และข้อมูลพวกนี้นะครับมันมโนขึ้นมาไม่ได้ มันคือความจริงและเป็นตัวเลขทางสถิติที่ยืนยันที่มาที่ไปได้ และดราม่าไม่ได้ด้วยแน่นอนครับว่าการจะทำลายสถิติของใครคนใดคนหนึ่งได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ต่อให้วงของคุณหรือว่าไอดอลของคุณคนนั้นกระแสดี Impact เยอะคุยถมกันได้ทั่วหมดเลย แต่ว่ายอดขายมันไม่เดิน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับคุณก็จะโดนข้อกังขาว่าดังไม่จริง และไอ้คำว่าดังแต่ในด้อม ส่วนหนึ่งมันก็มาจากสถิติเหล่านี้เนี่ยนะครับ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คือยอดอัลบั้มที่เปิด pre order ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกในเว็บ เค ที โฟร์ ยู ซึ่งเป็นยอด pre order ในวันแรกที่สูงที่สุดในเว็บ เค ที โฟร์ ยู และอัลบั้มนั้นคือ lalisa ของลิซ่าครับโดยลิซ่านั้นคืออันดับหนึ่งของศิลปินฝั่งหญิงที่มียอด pre order มากที่สุดถึง เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้ม โดยคนที่ สอง นั้นเป็นเพื่อนรักของเธอเองก็คือโรเซ่แบล็คพิงค์นั่นเอง ของโรเซ่นะครับอัลบั้ม R ของโรเซ่เนี่ยทำสถิติเอาไว้ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่าแผ่น นั่นเท่ากับว่าสถิตินี้นะครับลิซ่าจะกลายเป็นศิลปินจากฝั่งหญิงที่มียอด pre order อัลบั้มมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของวงการเพลง K-pop บนเว็บ เค ที โฟร์ ยู ส่วนเว็บไซต์อื่นๆนะครับไม่ได้นำมารวมตรงนี้ด้วย นี่นับเฉพาะแค่ เค ที โฟร์ ยู ที่เดียว และถ้าหากว่าเรารวมเว็บอื่นๆนะครับคาดว่าน่าจะเกินแสนอัลบั้มไปแล้วในวันแรก เพราะเท่าที่เห็นนะครับใน Shopee ก็ขึ้นโซเอาไปแล้ว ส่วนผมเองก็ซื้อทั้ง เค ที โฟร์ ยู แล้วก็ วาย จี Select ซึ่งสถิติตรงนี้นะครับไม่ได้ไปรวมกับ เค ที โฟร์ ยู ฉะนั้นน่าจะเกินแสนไปแล้วตอนนี้ และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของเธอโปรดอย่าลืมนะครับสถิติหนึ่งสถิติสามารถอธิบายอะไรได้หลาย ๆ อย่างในตัวของมันเอง ก็เรียกว่าเพลงไม่ได้ฟังดนตรีไม่ได้สัมผัสอัลบั้มไม่เคยได้เห็นปก แต่ยอด เก้าหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ อัลบั้มที่มาจากความรู้สึกและความตั้งใจที่คนดูแล้วก็แฟนคลับอยากจะมอบเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับเธอ ผู้หญิงที่ได้ชื่อว่าลิซ่าและลิสามโนบาลครับ และนี่คือคลิปสั้นทันลิซ่าครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นวิธีการสั่งซื้ออัลบั้มสำหรับมือใหม่และคาดว่าพรุ่งนี้คงจะได้ดูกันรอกันนิดนึงนะครับ
네.頭が痛むように Lovesick を表現するジェスチャーと、あサビの大きなハートの。